Slipper นะครับลากลูกไปด้านหน้าเหมือนกับ Walk the Dog นะครับแล้วย่อตัวรับนะครับ แบบนี้นะครับ
ได้แล้วแต่มันมีสองมือ
The Keeper นะครับ แบบนี้นะครับผมโอเคต่อไปคือ
นี่
forward pass คือการคว่ำมือแล้วปาออกแล้วหงายมือรับลูกนะครับผม ลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านี้พอในอนาคตนะครับท่านี้จะต่อยอดด้วยการทำ loop the loop ได้ง่ายนะครับ ครับผม การทำ loop the loop จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่มันต้องเริ่มต้นด้วยการทำ forward pass ก่อนนะครับ คือการทำ loop the loop เนี่ยมือกับลูกมันจะไม่ติดกัน การสะบัดข้อมือขึ้นย้อนรับอย่างนี้ครับสะบัดข้อมือขึ้นย้อนรับนะครับแล้วปาเขาไปแรงเขาก็กลับมาแรงครับ ต่อไปนะครับท่าที่5 break away นะครับคือปาเป็นรัศมีครึ่งวงกลมผู้เล่นต้องยืนตรงๆครับปาลูกไปจากไหล่ขวา มาหาไหล่ซ้ายนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นต้นนะครับผมอีกครั้งนะครับ จากไหล่ขวาครับแบมือออกแล้วแบมือรับแทนนะครับคว่ำมือปาปิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วหงายมือรับนะครับ เป็นเทคนิคเดียวกันกับการทำ forward pass นะครับ นี่เขาเรียกท่า break away นะครับผมต่อไปท่า around the world ครับผู้เล่นยืนตรงๆก็ได้นะครับยืนหันข้างก็ได้นะครับแล้วตีลูกเป็นรัศมี360องศาครับแล้วรับลูกจากด้านหน้านะครับ เริ่มต้นด้วย forward pass ครับปาออกนะครับปึ๊บแล้วหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบครับแล้วรับลูก เรียกท่านี้ว่า around the world นะครับผม
เราดู
โอเคจะแถมให้อีก2ท่านะครับผม
อะไร
ท่าไปครับถ้าเด็กๆเริ่มเล่นเป็นแล้วท่านี้จะต้องรู้จักกันดีครับชื่อท่าว่า Rock the Baby หรือแกว่งชิงช้านะครับผมเริ่มต้นด้วย long slipper ครับผมนะครับ ฝ่ามือนะครับพาดด้านหน้าครับจับไปที่คอเชือกครับโน้มตัวมาด้านหน้าครับจะเกิดเป็นทางสามเหลี่ยมครับฝึกแกว่งในลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็ปล่อยลูกครับแล้วก็เก็บนะครับผมอันนี้คือแบบง่ายก่อนครับอีกครั้งนะครับฝ่ามือขัดด้านหน้าจับไปที่คอเชือกครับตั้งลูกนี้ครับเอานิ้วชี้ใช้ในการแกว่งครับประมาณ3รอบครับแล้วโยนลูกไปด้านหน้าครับแล้วเก็บ แต่ถ้าเกิดเป็นขั้นสูงขึ้นมานะครับคือการทำ Rock the Baby แล้วก็ไกว่ชิงช้าด้วยความเร็วสูงครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เก็บนะครับผมท่านี้จะ ไม่เหมาะสำหรับน้องเริ่มต้นอีกท่าหนึ่งครับเรียกว่า stop and dash นะครับผมหยุดมรณะแล้วกลับมาวิ่งต่อนะครับผม
อ๋อ
5 3 2 1 dash ลูกลงมานะครับผมแล้วก็จะทำลูกวิ่งต่อนะครับผม
น้องไวมากเลย
และอย่างขั้นสูงที่ลูกตัวนี้ทำได้คือ loop the loop นะครับผม เป็นท่าที่ต้องใช้ทักษะพอสมควรนะครับ
มันย่าเดี๋ยวมันก็แตกอ่ะ
ถ้าลูกตีสะบัดถือว่าทำพลาดนะครับผม ต้องลูกต้องตีเกลียวต่อไปเรื่อยโดยที่ลูกไม่สะบัดนะครับอย่างนี้ถือว่าพลาดนะครับผมต้องใช้การฝึก โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
เย้